เฮ้ยช่วยกูด้วย
ถ้าช่วยก็ตายด้วยกันหมดเลย
ไอ้เจ้าวานอนคลั่งเอ๋ยอย่าหิวครีปสิ เทรดไม่ชนะหรอกฮะ หายก็หายเถอะ ไปหนึ่งทีครับน้องเออเออไม่ใช่ ชนมันทั้งครีปทั้งป้อมนี่แหละ double เอาลิงได้นะเฮ้ยมันหายไปไหนวะ โอเคเดี๋ยวดิฟกลับ
สวัสดีครับสุดหล่อ
เฮ้ยได้หายาแทนว่ะ skill หมดโดนตันด้วยเดี๋ยวขอออกขอออกขอบคุณครับกูไปแล้วไม่อยู่แล้วจ้า
เป็นเหี้ยอะไรไปตายกันฮะพ่อมึงเป็นซอมบี้เหรอ
ไม่ได้แดกผมหรอก
ไปขึ้นรถมา
หลบไปแม่จะเดิน
ไม่ชอบชะนีไปเกิดใหม่ไป
เวลาของข้ามาถึงแล้ว
ถ้าไม่ตายนะโทษนาตายย่าเลยนะ นั่นไง
หลบไปแม่จะเดิน
โอ้โอ้เหี้ยเนี่ยเดี๋ยว
มึนตึ๊บเห็นดาวเลย ข้าคือ ชะตาที่มิอาจเลี่ยง
เสิร์ฟสวยครับลาวิล
สวัสดีครับ
เหมือนจะมีคนหลงทาง อันติอีกวิหนึ่ง เดี๋ยวเก็บงานให้เองครับ หมายถึงบาลอนนะนะ
教わってるの踊りを
งงอดี ผมก็งงเหมือนกัน สักนัดคอสวยๆครับลาวิว เฮ้ยมันหลบหมดหรือเขาโซนให้เรามาชนแล้วแบบง่ายดายหรือมันอยู่ในการคำนวณของเขาหมดแล้วหนีขึ้นบนแล้วเลี้ยวเข้าไปพอดีอัจฉริยะชัดๆโตโร่ถอยมาลูกยาเข้าไป
โอ้ยโดนอะไรดูไม่ทันอ๋อหรือว่าอ๋อปวดท้องอ๋อ
แล้วจะเข้ามาทำไมเนี่ยลืมซับเขียวด้วยแรงเฮือกสุดท้าย